สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนู ประจำเดือนเมษายน 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าหากมีโฆษณานะคะ กรุณาชมคลิปโฆษณาให้จนจบเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะในตรงนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาขอดูตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณ ตัวตนของเขา แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าคุณนั้นรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ อย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ได้ Ace of Pentacles ตัวตนของเขานะคะ ได้ Ten of Wands ความรู้สึกของคุณได้ Judgment ความรู้สึกของเขาได้ Nine of Pentacles ความรู้สึกในความสัมพันธ์ คือในตรงนี้เรามองว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณปลงแล้ว คุณปล่อยวาง แล้วคุณก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ เรา มองเห็นถึง อะไรมากขึ้น เหมือนเราโตมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหมือนกับ อะไรที่ไม่จำเป็นน่ะ เราก็ปล่อยวาง เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะละทิ้งและปล่อยวางได้ ถึงแม้ว่าเราจะต้องการกับในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ตามในตรงนี้นะ เราสามารถแยกแยะออกได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดได้แล้วในตรงนี้นะ แต่ในส่วนตัวของเขาในตรงนี้อาจจะเป็นเด็กอยู่ อาจจะเป็นเด็กอาจจะวุฒิภาวะที่ต่ำกว่าคุณในตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะประสบการณ์การใช้ชีวิตหรือความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้น้อย เขาจึงได้รู้สึกเหมือนกับว่าไอในการที่คุณนั้นรู้สึกว่าปลง คุณรู้สึกสบาย คุณชิลๆกับการใช้ชีวิต แต่เขายังรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกที่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมฉันไม่มีความสุขเลย ทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มันจึงทำให้การใช้ชีวิตของเขามันเป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับว่าไม่มีทางออก เพราะเขายังไม่เข้าใจ หรือยังไม่รู้จักจัดการกับชีวิตหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในตรงนั้น แต่ในขณะที่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ คุณมองว่าเป็นเรื่องเล็ก หยุมหยิม นิดน้อยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้ว คุณจึงได้มองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าเขาจะวิ่ง ให้เขาวิ่งไปก่อน เดี๋ยวเขาเหนื่อย เขาหยุดเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณก็วิ่งเหมือนกัน ณ เวลาเนี้ย คุณเป็นคนที่หยุดนิ่งและมองแล้วว่า เหตุการณ์เหล่านั้นน่ะ มันเป็นยังไง แล้วควรที่จบยังไง แล้วเกิดยังไงขึ้น แล้วก็จะแก้ไขยังไง อะไรเงี้ย คือคุณรู้หมดแล้ว เหมือนคุณอ่านภาพเหตุการณ์สถานการณ์ได้ออกได้เด็ดขาดแล้ว แล้วคุณไม่เลือกที่จะวิ่งตามเขาอะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของเขา ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เห็นไหมคะ คุณมีความสุข คุณทำใจได้ คุณปล่อยวาง คุณไม่ยึดติด คุณ เหมือนกับ รีแลกซ์ไปแล้วอะ เหมือนคุณแบบ เฮ้ย จะวิ่งไปทำไม เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ต้องวิ่งเลย แค่เราทำความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ โอเค ลงตัวไปในทิศทางที่เรานั้นเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะรู้จักจัดการและก็วางแผน จะวิ่งเพื่ออะไร วิ่งไปก็เสียเวลาเปล่า วิ่งไปก็เหนื่อยเปล่า จะวิ่งไปเพื่ออะไร คุณกำลังที่จะบอกกับคุณ คุณกำลังจะบอกกับเขาแบบนั้น แล้วในฝั่งของคุณน่ะ คุณกำลังมองหาแนวทางหรือลู่ทางวิถีทางการที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงหรือหาทางออกแก้ไขแล้ว แต่ในระหว่างของเขาในตรงนี้ยังรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันวิ่งอ่ะ ฉันวิ่งฉันเหนื่อย แต่ไอการวิ่งการเหนื่อยในตรงนั้น มันมีความรู้สึกว่าฉันได้พยายาม ฉันรู้สึกดีกับการที่พยายาม มันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับฉันทำเพื่อความรู้สึกที่ฉันต้องการอ่ะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันเข้าใจว่าฉันจะต้องวิ่ง ฉันจะต้องทำ ฉันจะต้องแบบ ทำอะไรบางอย่าง มันเป็นลักษณะอาการเนี้ย เพื่อแสดงให้คุณนั้นได้รู้ว่า คุณว่าเขารักคุณอะไรเงี้ยนะ มันเป็นลักษณะอาการนั้น แต่ในความเป็นจริงที่เรามองเห็นในตรงเนี้ยนะ เขาวิ่ง เขาคิดว่าการที่เขาวิ่ง การที่เขาทำอะไรบางอย่างในตรงนี้มันทำให้คุณนั้นน่ะ หยุด แล้วก็อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นการที่ไม่ได้จบ แต่มันเป็นการแก้ไข ไอ้การที่เขาวิ่งอ่ะ เขาเข้าใจว่าเขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นเข้าใจมากกว่า เข้าใจจากสถานการณ์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเป็นไป ว่าเกิดจากใคร มันเกิดจากอะไร แล้วควรที่จะแก้ไขอย่างไร อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มันจึงทำให้คุณนั้นได้รู้ว่า คุณควรที่จะทำอะไรต่อไป แต่การที่คุณนั้น ก่อนที่คุณนั้นจะทำอ่ะ คุณรอให้เขาวิ่งให้เหนื่อยก่อน มันก็เลยดูเหมือนกับว่า คุณรอให้เขาวิ่งจนเหนื่อย คุณรอให้เขาทำ คุณจะดูว่าเขานั้นทำอะไรบ้าง มันเป็นลักษณะอาการ พอเขาวิ่งจนเหนื่อย เขาหยุดนิ่ง แล้วเขาเงยหน้ามามองหน้าคุณ แล้วคุณยิ้มให้เขา เขาเข้าใจว่าการที่เขาเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเปล่า มันเป็นลักษณะอาการ แล้วพอคุณเห็นเขาเงยหน้าขึ้นมาด้วยความเหนื่อยหอบ แล้วยิ้มให้เขา แล้วเขารู้สึกดี โอเค เขาเงยมาหน้ามา เขาเงยหน้ามา แล้วมามองเห็นหน้าคุณ คุณยิ้มให้เขาด้วยความสดชื่นแจ่มใส ยิ้มแย้มด้วยอารมณ์ดีขบขัน เขาก็เข้าใจว่าคุณนั้นยังอารมณ์ดี ยังดีใจอยู่กับเขาอยู่ในตรงนี้ เขาก็ดีใจด้วย เขาก็ยังมีความรู้สึกดี แล้วก็รู้สึกโอเคกับการที่ว่ายังมีความสัมพันธ์นี้อยู่ หลังจากที่คุณนั้นมองเห็นเขาแล้วเขารู้สึกดี คุณยิ้มให้เขาแล้วเขาก็โอเคเข้าใจถึงสิ่งที่คุณมีว่าคุณนั้นแฮปปี้อยู่ตรงนี้ คุณก็จับมือเขา ไปสู่การแก้ไข และเปลี่ยนแปลง แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป คือ energy เนี้ยเหมือนผู้ใหญ่นำพาเด็กนะ เป็นเหมือนแบบคนที่รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะเพราะว่า คุณรู้ไง ว่าถ้าคุณบอกให้เขาหยุดอะเขาไม่หยุดหรอก คุณก็เลยรอให้เขาหยุดเอง มันเป็นสถานการณ์นี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ได้ Ace of Cups Page of Swords Ten of Cups Two of Wands Ace of Pentacles คือหลังจากที่ คุณยิ้มให้เขา เขาเข้าใจว่าคุณแฮปปี้เพราะการกระทำของเขาในตรงนี้ และคุณนำพาเขาไปสู่ทิศทางแก้ไข มันจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเริ่มต้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดี และมีความรู้สึกดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกได้ว่า ตัวเขาเองอ่ะเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาวิ่งอ่ะ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะล่าช้าเพราะเขา ไม่ใช่เพราะคุณ มันจึงทำให้เขาได้รู้ว่าเขาอ่ะไม่ควรทำเลย แล้วถามว่า เขารู้สึกผิดไหม เขาไม่ได้รู้สึกผิด และอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็ไม่ใช่ความผิดของเขา มันเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด มันเป็นความที่เรายังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมากพอ มันจึงได้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และมันก็จำเป็นที่ต้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โตกว่าหรือเข้าใจมากกว่าในตรงนี้ยอมรับเข้าใจและเปลี่ยนแปลงมัน และนำพาคนที่เป็นบุคคลที่มีวุฒิภาวะที่น้อยกว่าหรือเด็กกว่าในตรงนี้ ไปสู่ในทิศทางที่ถูกที่ควร และเนี่ยคุณก็ทำได้ถูกต้อง เพราะว่าคุณมีไพ่พระยังไงแล้วคุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะคุณรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในตรงนี้ สิ่งที่คุณนำพาเขาไปในตรงนี้มันเป็นการนำพาไปสู่ทิศทางที่เริ่มต้นใหม่ ซึ่งเขาไม่เคยได้รู้ ไม่เคย สัมผัสมาก่อน ไม่เคยรู้เลยว่าความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ในตรงนี้ มีอยู่ในโลกนี้ด้วย บุคคลที่ ใจดีอย่างเงี้ย อยู่บนโลกนี้ด้วย เขาอาจจะเคยเจออะไรอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณเป็น เขาอาจจะเจอในรูปแบบที่ทุกคน เร่งด่วน ด่วนสรุป บูลลี่ ต่อว่า ดูถูก อะไรอย่างเงี้ยมา แต่คุณนั้นเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะรอและให้อภัย เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าการเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้มันเป็นการเหมือนกับเปิดโลกใหม่ เหมือนพลิกแผนที่ใหม่ในตรงนี้เกิดขึ้น มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันเปลี่ยนจริงนะ มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่เขาไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้รู้เลยในตรงนี้ มันดีต่อเขา เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ ได้เรียนรู้ใหม่ๆ แล้วเขาก็รู้สึกที่อยากจะพัฒนาต่อ และอยากจะรักษา อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก้าวหน้าก้าวกระโดดไปในทิศทางที่ดีและสดใส ในตรงนี้นะ และส่วนตัวคุณเองคุณก็เหมือนกับเป็นพลังงานที่มั่นคงแล้วอ่ะ มั่นคงทางในอารมณ์ทางความรู้สึกแล้วอ่ะ แล้วก็ทำให้เขานั้นมั่นคงด้วย จากที่เป็นเด็กก็ทำให้โตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะ มันเป็นลักษณะอาการเหมือนกับจากที่คนไม่เคยเข้าใจในความสัมพันธ์หรือรูปแบบความสัมพันธ์ความรักอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจมากขึ้น มันเป็นการเหมือนกับครูสอนนักเรียน มันเป็นลักษณะอาการนั้น นะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็รู้อะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้น แล้วได้ทบทวนมากขึ้น แล้วก็ได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนี้ด้วย แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คำแนะนำจากหน้าไพ่กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ The Lover Ace of Swords Seven of Cups Four of Swords The Magician คำแนะนำในตรงนี้ คือความรักในครั้งนี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณนั้นจะเลือกอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดนิ่งเพื่อให้คุณนั้นได้เลือก ให้คุณนั้นตัดสินใจ เพราะคุณสามารถที่จะนำพาตนเองไปสู่ในทิศทางที่ดีได้ ไม่ว่าคุณนั้นจะตัดสินใจอย่างไร มันขึ้นอยู่กับคุณ ความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้จะดีได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ อยู่ที่คุณนั้นจะเลือกที่จะทำอะไร จะเลือกสิ่งใดมาผสมมา mix and match ในตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ มาผสมประสานมา balance ให้มันลงตัว คุณจะผสมผสานจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องปรุงในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจและก็ทำนะคะ โอเคนะคะ ความสัมพันธ์ในตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในตรงนี้ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ